สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามาฟัง เล่าเรื่องหลอนสตอรี่ วันนี้มีเรื่องเล่าจากชาวบ้าน ผีเฮี้ยนป่าช้าท้ายหมู่บ้าน สถานที่ หมู่บ้านหนองจัน อำเภอเล็กๆ ในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน บรรยากาศ หมอกหนาในยามเช้า ฝนโปรยในยามเย็น และเงียบงันอย่างน่าขนลุกในยามค่ำคืน หมู่บ้านหนองจันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีประวัติยาวนานมากกว่า100 ปี ผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข ทำนาทำสวน และมีประเพณีพื้นบ้านที่สืบต่อกันมา แต่ที่ท้ายหมู่บ้านมีที่ดินผืนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ป่าช้าเก่า ว่ากันว่า ป่าช้านั้นเคยเป็นที่ฝังศพมาตั้งแต่สมัยสงครามโลก มีหลุมฝังศพจำนวนมากที่ไม่มีแม้แต่ป้ายไม้ ไม่มีญาติ ไม่มีชื่อ มีเพียงดินแดงๆ ที่สูงต่ำเป็นเนินเตี้ยๆ คล้ายกับลมหายใจของวิญญาณที่ยังไม่สงบ คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า กลางคืนอย่าเดินผ่านนะลูก มันไม่ใช่แค่หลุมศพ มันเป็นที่รวมของความแค้น ความกลัวและความตาย คืนหนึ่งในปี 2527 ลุงเชิด ชายวัยกลางคนที่ทำอาชีพขุดหลุมศพ รับงานฝังศพให้ชาวบ้าน เดินกลับบ้านผ่านป่าช้าเหมือนที่เคย แต่คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังลั่นทุกครึ่งชั่วโมง ลุงเชิดเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในชุดขาว ยืนอยู่บนหลุมศพเก่า เขาคิดว่าเป็นลูกหลานที่มาไหว้ญาติ จึงเดินเข้าไปจะทักทาย แต่เงานั้นกลับลอยขึ้นจากพื้นและไม่มีใบหน้า ก่อนจะพุ่งเข้ามาใส่ลุงเชิด พร้อมเสียงกรีดร้องแหลมสูง วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบลุงเชิด ตาย ตาเบิกโพลงอยู่ริมป่าช้า มือกำแน่น คล้ายจะปิดหน้า แต่เล็บจิกเข้าเนื้อ ใบหน้าบิดเบี้ยว ราวกับเห็นสิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดในชีวิต หลังเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ป่าช้าอีกเลย โดยเฉพาะในคืนเดือนดับ คืนที่พระจันทร์หายไปจากท้องฟ้า เด็กๆมักได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆ ลอยมาจากป่าช้า บางครั้งเหมือนเสียงเด็กหญิงร้องเรียกแม่ บางครั้งเป็นเสียงผู้ชายหัวเราะคิกคัก แต่เมื่อมองไปกลับไม่มีใคร ยายคำแม่เฒ่าที่อยู่บ้านใกล้ป่าช้าที่สุด เล่าให้หลานฟังว่า คืนหนึ่ง ยายได้ยินเสียงคนเดินอยู่หลังบ้าน นึกว่าโจรเลยแง้มหน้าต่างดู แต่กลับเห็นคนกลุ่มหนึ่ง เดินเรียงกันเป็นแถว ห่มขาวทั้งตัว หน้าซีด ไม่มีตา มีแต่โพรงดำๆ เดินเข้าไปในป่าช้า เหมือนจะไปงานศพ ยายคำพยายามไม่มองอีก แต่จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู ยาย ยาย มางานศพเราหน่อยสิ พระครูประจำวัดของหมู่บ้านเล่าว่า วิญญาณในป่าช้านั้นไม่ได้เป็นผีธรรมดา แต่เป็นผีเฮี้ยน เพราะถูกปล่อยให้ตายทั้งที่ไม่รู้ตัว ไม่มีการส่งวิญญาณ ไม่มีพิธีกรรม ไม่แม้แต่คำสวด ท่านพยายามจะทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณให้สงบ จึงจัดพิธีปิดป่าช้าขึ้นในคืนวันพระใหญ่ โดยให้คนในหมู่บ้านนำธูปเทียนมาปักรอบป่าช้า สวดมนต์พร้อมกันทั้งคืน แต่ในระหว่างสวด เสียงสวดเริ่มผิดเพี้ยน บางคนร้องไห้ บางคนหัวเราะ บางคนลุกขึ้นเต้นรำ เหมือนถูกครอบงำ พระครูต้องสาดน้ำมนต์ใส่แรงๆ ผู้หญิงคนหนึ่งล้มลง แล้วพูดเสียงแหบต่ำว่า อย่าขับไล่เรา ที่นี่คือบ้านของเรา ใครมารบกวนต้องตาย เช้าวันรุ่งขึ้น มีชายคนหนึ่งที่ไปร่วมพิธี พบเป็นศพอยู่ในป่าช้า คอหัก หัวหันไปด้านหลัง และมือยังจับไม้ธูปอยู่แน่น มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งจากกรุงเทพได้ยินข่าวป่าช้าเฮี้ยน และเดินทางมาสำรวจ หวังจะถ่ายสารคดีล่าท้าผีเพื่อเผยแพร่ใน YouTube พวกเขาเข้าป่าช้าในคืนเดือนมืด ตั้งกล้องไว้ 4 จุดรอบบริเวณ ตั้งไมค์บันทึกเสียงและนั่งสวดมนต์ กล้องตัวหนึ่งจับภาพได้ว่า เงาผู้หญิงชุดขาวเดินผ่านไปหลังต้นไม้ทุกๆ 15 นาที เหมือนวนลูป เสียงจากไมโครโฟนได้ยินเสียงกรีดร้องเป็นระยะ และเมื่อเทียบกับกล้องไม่มีใครร้องแม้แต่คนเดียว คืนนั้นเด็กชายคนหนึ่งหายไป ชื่อว่าบอล เขาเดินหายเข้าไปในมุมมืดของป่าช้า และไม่มีใครเห็นอีกเลย กล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายที่เขาถือไว้ ถูกพบตกอยู่ในดินลึกครึ่งเมตร และในคลิปสุดท้าย บอลวิ่งหอบหายใจพูดว่า ช่วยด้วย มันมองเห็นเรา พวกมันเดินออกมาหมดเลย ก่อนที่ภาพจะกระตุกแล้วกลายเป็นเงาสีดำบังกล้อง ป่าช้าท้ายหมู่บ้านหนองจันยังคงอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครกล้าพูดถึง เสียงลมที่พัดผ่านยามค่ำคืน อาจไม่ใช่แค่เสียงลม เสียงฝีเท้าที่ได้ยินในความมืด อาจเป็นใครบางคนที่ยังไม่รู้ว่าเขาตายไปแล้ว ก็จบกันไปครับ ขอทุกท่านโปรดระวัง เสียงกระซิบข้างๆหู แล้วพบกันใหม่นะครับ เล่าเรื่องหลอน สตอรี่